นี่คือหน้าแรกนะครับของแอป Freshy นะครับ เป็นหน้าการ ล็อกอินนะครับ ที่จะใส่ KU Mail นะครับ แล้วก็ Password เข้าไป หลังจากใส่ข้อมูล ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดล็อกอินครับ ในส่วนของหน้าหลักนะครับ จะมีเมนูหลักนะครับ อยู่ 3 เมนูนะครับ คือการลงทะเบียนเรียนนะครับ การลงทะเบียนเรียนจะมี ขั้นตอนแนะนำนะครับ อยู่ 2 แบบก็คือแบบรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ แบบรูปภาพนะครับจะเป็นการแปะรูปภาพนะครับ พร้อมคำอธิบายนะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็คือแบบวิดีโอนะครับ ก็จะเป็น Vdideo Tutorial นะครับ ให้ดูว่าการลงทะเบียนมันลงยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถเปิด IG นะครับ KU เพื่อเข้าไปลงทะเบียนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นสถานที่นะครับ เมื่อเราก็สามารถค้นหาตึกที่เราต้องการนะครับ พอกดไปปุ๊บกดค้นหานะครับ ก็จะขึ้นตึกนะครับ รูปตึกแล้วก็ชื่อตึกนะครับ ชื่ออาคารนะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ แล้วก็แนบ Google Map ให้เราสามารถเปิดเข้าไปดูได้นั่นเองครับ ต่อมาครับก็จะเป็นกระทู้นะครับ ก็จะมีกระทู้ที่ตั้งถามอะไรเราก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ รวมทั้งสามารถเราตั้งกระทู้ถามได้นะครับ ต่อมาครับเป็นเมนูนะครับ ทั้งหมดที่เรามีก็จะมีชมรมนะครับ ปฏิทินการศึกษานะครับ รีวิววิชา ช่องทางการค้นหาอาจารย์นะครับ วางแผนนะครับ หน่วยงานภายในกิจกรรม แล้วก็ปรึกษาปัญหา สุดท้ายคือเกี่ยวกับมหาลัยนะครับเอาดูที่ชมรมก่อนนะครับ ชมรมก็จะเป็น contact อะไรต่างๆนะครับ ที่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นปฏิทินนะครับ ปฏิทินปีการศึกษานะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้ว่าในแต่ละปีการศึกษานะครับ มี กิจกรรมหรืออะไรบ้างนะครับ ต่อมาครับรีวิวนะครับ รีวิวก็เราสามารถเข้าไปอ่านแล้วก็เขียนรีวิวได้เลยนะครับ ต่อมาครับค้นหาช่องทางการติดต่ออาจารย์นะครับ สามารถเลือก scope ได้นะครับ เป็นคณะไหน แล้วก็หรือไม่ก็สามารถค้นหาชื่ออาจารย์ได้เลยนะครับ ต่อมาครับ วางแผนนะครับ วางแผนการศึกษาเราสามารถ เลือกนะครับวิชาต่างๆนะครับ มาเพื่อจำลองตารางเรียนของเราได้นะครับ ในส่วนนี้ก็กดตรงนี้ครับ เพิ่มวิชา แล้วก็เราก็เลือกต่างๆ แล้วเราก็กดเพิ่มวิชาไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นหน่วยงานภายในนะครับ เราสามารถดูได้เลยนะครับ ว่ามีหน่วยงานไหนบ้างนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับ ส่วนนี้จะเป็นของเรื่องของฟีดกิจกรรมนะครับ ต่างๆภายในมหาลัยนะครับ แล้วต่อมาครับ ปรึกษาปัญหาจิตวิทยานะครับ ก็เกี่ยวกับว่าถ้ามีปัญหา เรื่องทุกข์ใจนะครับ ก็สามารถไประบายหรือปรึกษาปัญหาได้นะครับ กับนักจิตวิทยานะครับ ซึ่งของมข.เราเองนะครับ ก็มีช่องทางการติดต่อประมาณ 6 ช่องทางนะครับ ที่สามารถเข้าไป รับคำปรึกษาได้นะครับ ต่อมาครับเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโลโก้หรือสีนะครับ ที่เป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ต่อมาครับ จะมีเมนูข้างล่างอีก 3 ตัวครับ ก็จะเป็นส่วนในเรื่องของร้านค้านะครับ ส่วนของร้านค้าเราก็สามารถ ที่จะเลือกซื้อสินค้าได้ครับ แล้วก็เพิ่ม ลงตะกร้า เพิ่มลงรถเข็นได้นะครับพอเพิ่มลงรถเข็นก็สามารถ เราอาจจะมีโค้ดนะครับส่วนโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆให้ได้นะครับ ต่อมาครับ เราก็ มีส่วนของข้อความนะครับ ข้อความแจ้งเตือนต่างๆนะครับ สถานะอะไรต่างๆนะครับ ที่เราจะมีบอกนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นส่วนหน้าของบัญชีนะครับ บัญชีของเรานะครับ สถานะบัญชีของเรานะครับ แล้วก็มีเรื่องของการช่วยเหลือนะครับ การช่วยเหลือนะครับ จะเป็นของคำถามที่พบบ่อยนะครับ FAQ นะครับ ซึ่ง เราก็สามารถดูได้นะครับว่าคำถามอะไรที่พบบ่อยนะครับ มันต้องแก้ไขอย่างไรนะครับ ก็แอปก็จะมีประมาณนี้นะครับของ Freshy